เปิดมาก็พอแต่อันกินแล้วเนาะ พอ สำบายดีพี่น้องป้องปาย สำบายดีเบิดสุผู้สุคน ผู้สากะจับมาแต่พื้นผู้คัก ตำแจ่วหมากเผ็ดดิบ หากมีแต่ผักหอม พงออกแต่ครกนำก็มี ต้มไก่เด้อพี่น้อง ไก่บ้าน ไก่ลาด ไก่นา ไก่บ้านเฮานี่แหละ คั่วไว้แต่เมื่อคืนนี่ หิวข้าว หิวข้าวแต่เช้าอีหลีว่ะ พอ บ่ต้องตำหลาย รู้สึกว่าหิวข้าว หิวข้าว ต้มไก่ไว้มื้อนี้ เอาน้ำต้มไก่ใส่ ชิว โอ้ ต้มไก่ก็น้ำน้อยอีหลี ถ้าแม่แบ่งไว้ให้ ออกนาเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่เฮากับตาจ่อยสิกินข้าวแล้วก็แยกกันไป ผู้หนึ่งออกนา ผู้หนึ่งไปโรงเรียนบาด ซิมแจ่วก่อน แซ่บอีกแล้ว แซ่บอีกแล้ว เอ้า <laughs> แต่ว่าจ้า
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง
แซ่บได้แจ่วนะเฮ้ย ต้มไก่ใส่ ถ้าแม่จ่งไว้ให้ อุ้ยจ้ะ
ต้มไก่ครับ แจ่วหมากเผ็ดดิบ แซ่บๆ พี่น้อง อาหารเช้า
แจ่ว
มากินนำกันพี่น้อง หิวข้าวแล้ว
หิวข้าวแฮงอีหลีได้ อุ้ย กินปะข่อยบ่ เบิ่ง ข่อยสิตีเพิ่น เพิ่นกินปะข่อยบ่ มีแต่อันจนๆ โลดเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บ
โตมึงเข้ามายัง ฮะ สำบายดีพี่น้อง มาเด้อกินข้าวเด้อ
ข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ ยามกินให้เมียแพงกินก่อน <laughs> เมียแพงกินแล้ว ผัวแก้วจั่งกินตามหลัง <laughs> กินก่อนบ่
<coughs> มันยำบ่ทันเมียเลยกินก่อน
มาเด้อพี่น้อง เบิดทุกผู้ทุกคน
กินก่อนก็ต้องกินไว อีกก็ต้องกินช้า มันสิบ่ทันเมีย <laughs> ต้องกินก่อนแล้วก็กินไว
แค่นเขาใช่ไหม มันเผ็ดน้อยเดียวหนึ่งก็ยังเผ็ดเนาะ
มันเผ็ดอันโพน
บุกหนามาใหม่ก็สิขาวประมาณนี้แหละ พากันคั่วไก่คืนจนดึก ไก่ตัวน้อยๆ หนึ่ง
อืม
แซ่บบ่เฮ้ย แซ่บบ่อย่าขี้คร้าน ไผขี้คร้าน มื้อนี้ เตรียมท้องไว้กินหมูกระทะโลด
ไม่ยากเนาะ
หึ สิไปสั่งหมูเขาไว้
พักเลยเอาเสือ
ออกชื่อพักออกชื่อ นม มากมายแล้ว
เราก็มาเลย
ชื่อก๋วยเตี๋ยวรถบ่ ไผบ่ผักตอนไก่นี่บ่
มันใช่น้ำมันจะหมดอ่ะ
ขออนุญาตแวบ กินหมูกระทะอยู่หน้าเหมือนบรรยากาศดีๆเลย เฮาเลยกินจ้าของเนาะ
แล้วเราต้มนี่จะเค็มแล้ว อ่ะ
มันเป็นไรนะ
เค็ม
เค็มบ่ พอดี ชื่อเอาอัน แจ่วนะเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวเขาก็กินเลย มันจังแซ่บ ไปเอาอันน้ำมันกินมาใส่ไป <laughs> ชุดดีแท้ ชุดนี้ชุดเดียว เพิ่นให้เฮากินคำมันใหญ่กันคำตาโต คำตาโตแล้วกินหมูกระทะมันเลยสิกินให้เบิ่ง เดี๋ยวสิอึ้ง ไม่ได้ไปเด็ด แซ่บไปเลยเลยพี่น้อง
น้ำมันก็สามเท่าทดในฟ้าบวก เนาะจุดเนาะ
ชอบชอบ
เสือ เห็นอยู่บ่ว่าคอย จะตำแจ่วกินบากินได้ปะ
นุ่ม กดมันได้นะ
ก้นนะก้นมันจะมีกระดูก
ขามันแบบนี้เราค่อยมากิน ต้ม ไก่พอดีแซ่บเนาะ
มันมีของหวานเนาะ
แต่หน่อยได้กิน เราจะเอาไปซื้อ เดี๋ยวจม น้ำมันแซ่บเลย ถ้ามันหน่อยจะแซ่บมันลายเลย พอเป็นงั้น ไปกัน
อืม สดแท้
แซ่บ ได้พี่น้องเอ้ย แซ่บแฮง แจ่วก็แซ่บแซ่บ ปลาตัวแซ่บแฮงเลย ใช้น้ำกิน
เด้อ โอเค โอเค
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเนาะ พบกับเฮาคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน
คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่
ห่างท้องไว้ อันห่างท้องไว้กินหมูกระทะตอนบ่าย เลิกโรงเรียนตอนเที่ยงจั่งสิออกไปตลาด ขอบมกขอบใจที่ติดตามพี่น้อง